เตรียมแพ็คส่งเช้านี้ครับ แล้วก็พรุ่งนี้อีก วันหนึ่งก็หมดแล้วครับ ออเดอร์ช่วง ช่วง ปีนี้ครับผม ต่อไปก็จะเป็น ของวันที่สามมกรานะครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มเปิดรับออเดอร์ใหม่แล้วนะครับ อันนี้คันสองเมตร สองเมตรสี่คันครับผม ในท่อนั้นสองคัน อันนี้ก็ส่งประมาณ สิบสาม สิบสี่ คันครับ พรุ่งนี้อีกนะครับผม ใครที่สั่งก็มาก่อนปีช่วงปีนี้นะครับ พรุ่งนี้อีกล็อตสุดท้ายนะครับ ที่จะส่งใกล้เสร็จหมดแล้วครับ โอเคครับ วิธีการแพ็คครับ